โอ้ ธรรมดาที่ไหนเนาะ อายุนี่ไม่ใช่อุปสรรคและปัญหาเลยเนาะ ว่าจะกลับแล้วพี่น้อง เมื่อกี้เดินออกไปคุณตานี่ฮะ นี่ เอาซะแล้ว แก่แต่เก๋าพี่น้อง ยังเก๋า ยังเก๋า ยังเก๋าอยู่ นี่ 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 อย่าว่าเด้อครับ อย่างอื่นอาจจะไม่แข็ง แต่เรื่องความหมานยังมีคุณตาเนาะ แข็งบ่
อ๋อ อย่าไปจะพูด
อย่าพูด <laughs> โอ้ หยอกหยอกคุณตาเนาะ แต่ทำไม่ธรรมดาครับเนี่ย อย่างอื่นอาจจะร่วงโรยไป อาจจะอ่อนแอลงหน่อย แต่ว่าเรื่องของฝีมือไม่เคยเปลี่ยนครับ ยิ่งดูยิ่งขลังครับเนาะ ยิ่งนานยิ่งขลังเนาะ เหมือนพระครับใช่ไหมครับ เหมือนหลวงพ่อเลย ยิ่งแก่ยิ่งขลังครับผม ยิ่งแก่ยิ่งขลัง คุณตาเหมือนกันครับเนี่ย ถึงอายุเยอะ แต่ว่าความฉมังยังมีพี่น้อง ความฉมังไม่ได้วัดกับอายุเนาะ
อยู่เฉยไม่ดีดอก
อยู่เฉยไม่ดี ต้องออกกำลังกายครับ ท่านอายุ 80 กว่าแล้วพี่น้อง ตา 80 เท่าไหร่นะ
ไหน
80 เท่าไหร่แล้ว
ยังครบ 80 นี่แหละ
ครบ 80 พอดี 80 หน่อยๆ โอ้ย คุณตา ผม 40 นี่ผมพอแรงแล้ว <laughs> โอ้ คุณตาเนี่ยอายุเกินเราไปครึ่งหนึ่งครับพี่น้อง ยังแข็งแรงเลย
800 แล้วเนาะ
โอ้ เนี่ย หาปลาได้เป็น 10 ตันละมั้ง ทั้งชีวิตมาเนี่ยครับ ไม่ธรรมดาที่ไหนครับเนาะ จังหวะปลาเข้ามาพอดี จังหวะ จังหวะ ได้จังหวะ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยพี่น้อง มีแต่ความสุขสนาน ตอนนี้ปลาน่าจะมาครับ แดดหายแล้วพี่น้อง แดดหายแล้ว แดดร่มลมตก แดดหายแล้ว แดดหายแล้ว พักเลยเนาะ อันนั้นน้ำเปล่าจริงป่ะ น้ำเปล่า <laughs> ไม่กล้ากิน เมื่อกี้สะอึกเลย เอาแล้ว เอาแล้ว คุณตากลับกี่โมง จะกลับกี่โมงเนี่ย
นี่ก็กลับ
อ๋อ หาไปเรื่อยๆ เนาะ หาเล่นๆ เนาะ
บ้านอยู่ตรงนี้
บ้านอยู่ตรงไหน
บ้านเฉนียง
เอา ใต้บ้านเฉนียง
บ้านไทยละ
อ๋อ ใกล้ๆ นี่เนาะ ใกล้ๆ นี่ โอ้โหครับ เจ้านี้ได้ตัวใหญ่พี่น้อง เจ้านี้ได้ตัวใหญ่ครับ ซุ่มคนเดียว มวยซุ่มครับ เรียกว่ามวยซุ่มครับนี่ฮะ ตัวใหญ่ ถึงจะตัวน้อย ถึงว่าจะปริมาณน้อย แต่ว่าได้เรื่องของความใหญ่ของปลา แจ๋วเลย แจ๋วเลยครับ นะฮะ มวยซุ่มครับ นี่ธรรมดาที่ไหนครับผมเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ แวบนี่ นี่ฮะ อันนี้ไปหลายรอบแล้วพี่น้อง
ไปรอบเดียวครับ
ฮะ
ไปรอบเดียว
อ๋อ เออ เนี่ย เรื่อยๆ ครับผม เรื่อยๆๆ
ไปเรื่อย
เรื่อยๆ ครับ นิ่มๆ ครับผม นี่ฮะ รอบนี้ไม่ธรรมดาครับ ได้ 10 เกือบ 10 ตัวครับ แล้วก็ตัวถือว่าใช้ได้เลย แล้วทีนี้ก็น็อกน้ำแข็งเลยเนาะ
ครับ
น็อกน้ำแข็งมันจะสดมากพี่น้อง เนี่ย พวกเราไม่ธรรมดาที่ไหนครับผม น็อกน้ำแข็งเลย ใส่โฟม อุปกรณ์ที่หาปลา ใส่ปลาสมัยนี้จะทันสมัยครับผม ใส่กล่องโฟมแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ แล้วก็เวลาได้ปลามาก็โยนไป ปลาก็จะเสียชีวิตทั้งเป็นเลยพี่น้อง เนี่ย <laughs> เรียกว่าน็อกน้ำแข็งครับพี่น้อง เราพูดเองครับ น็อกน้ำแข็งนี่ เอาแล้วตา เอาแล้ว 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 โอ้โห สวยงามครับ เดี๋ยวค่อยไปดูคุณตาครับ ว่าคนนี้รอบนี้จะหมานไหม มาลุ้นกับคุณตาครับผม ลีลานี่สวยมากครับพี่น้อง เด็ดจริงๆ โอ้ นี่ โอ้โห แจ๋ว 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 ได้แล้ว ได้แล้วครับ ตัวนี้เห็นแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว ตัวใหญ่ด้วย มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว คือไหม โอ้ นั่นก็คุ้มอยู่ เอา เอา อย่าหล่น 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 ตามันอยู่ข้างนอกด้วย นอ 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 รีบสาวครับ รีบสาวครับ โอ้โห ครับ ได้ครับพี่น้อง สองสามตัว สองตัวครับพี่น้อง นี่ตาอยู่หนึ่งเนาะ อาทมวะ นี่ได้สองตัว นี่ นี่หล่น นี่หล่น หล่น หล่น โอ้ ได้สองตัวก็เอาพี่น้อง รอบละสองตัว 10 รอบก็ 20 ตัวครับ 100 รอบก็ 200 ตัวครับ <laughs> จะไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละพี่น้อง อายุท่านก็ล่วงเลยมาขนาดนี้แล้ว แจ๋ว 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 ต้องเอาไปน็อก เอาไปน็อกครับผม นี่ฮะ ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง มีแต่รอยยิ้มครับพี่น้อง โอ้โห ได้แล้วครับ ตรงนู้นได้แล้ว ได้แล้ว ปลาสวายครับพี่น้อง ยกขึ้นสูงๆ นะพี่น้อง ยกขึ้นสูงๆ หน่อย อ๋อ นี่ เขาปล่อยให้น็อกให้เหนื่อยครับ ก่อนที่จะเอาเข้ากระติกเขา กลัวกระติกพังว่างั้น แจ๋วเลยครับผม
ไม่ไปไม่ได้หรอก
ก็กระโดดแล้ว
เป็นไงทีมงานพวกเรา
ไม่ติดเลยครับ
ไม่ติดเลยเนาะ
ดูติดแต่ฝั่งนู้นแล้วเนาะ
โอ้โหเราได้เยอะเนาะ ปลาไปทางนู้นปลาหนีเรา เดี๋ยวจะไปชมทางด้านนู้นครับจะไปเยี่ยมทีมงานฝั่งนู้นดูว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้กันต่อสักหน่อย ทีมงานเราอย่ายอมแพ้ครับพี่น้องฝั่งฟากขวาครับเราปีกขวาพี่น้องปีกขวาอย่ายอมครับอันนั้นกองหน้าแล้ว
นี่
ได้ไหมได้ไหม ไหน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 โว้ พี่น้องพี่น้องแจ๋ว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 โว้นี่ฮะโอ้ธรรมดาที่ไหนเนาะ โอ้ เมื่อกี้บอกว่าไม่ติดกันพี่น้องนี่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  โอ้ไม่ธรรมดาครับในรอบนี้ เล่นของมาตั้งนานครับ หมอผีเขมรครับพี่น้องเอ้า
ไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเลย
โอ้แจ๋วเลยครับพี่น้องนี่ฮะสุดยอดสุดยอดเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเอ้า